สวัสดีค่ะ ออโรราทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีพิจิกประจำเดือนพฤศจิกายน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม เป็นธาตุน้ำ ก่อนอ่านคลิปนะคะ ออร่าขอแจ้งข่าวนิดนึงนะคะ ว่าตอนนี้ทุกเดือนของเดือนนั้นๆ ออร่าจะออกคลิปให้ท่านผู้ชม แล้วก็ผู้ติดตามของออร่าเนี่ยได้ชมฟรี หนึ่ง คลิปต่อเดือนนะคะ ที่เหลือนะคะ ก็ต้องฝาก เพื่อนๆของออร่าทุกๆท่าน หรือผู้มีเกียรติทุกๆท่าน หรือว่า เอฟ ซี ทั้งหลายทั้งปวงของออร่าเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็แล้วแต่นะคะ ฝากกดสมัครสมาชิกกับออร่าด้วยนะคะ ถึงจะได้ฟังอีก สิบเอ็ด คลิปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ราศีพิจิกตัวตนสี่เหรียญนะคะ ตัวสี่เหรียญเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ชาวราศีพิจิกที่กำลังมองหาหรือกำลังเก็บเกี่ยว หรือกำลังรวบรวมบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะทำการบางสิ่งบางอย่างที่ดีนะคะ คุณก็จะทำงานนั้นสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดก็แล้วแต่มันจะเป็นการงานเป็นสิ่งที่มันมีอยู่ในตัวคุณเนี่ยแหละค่ะ แต่คุณก็ไม่ได้อยากจะเอานำมันออกมาสักเท่าไหร่หรอกนะคะ ในชาวราศีพิจิกเนี่ยแต่ด้วยความที่ตัวตนเนี่ยอยากให้มันเจริญรุ่งเรืองเพราะมันได้เก้าเหรียญมา แต่ก็รู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้เลอเรามันแค่ ชาวราศีพิจิกตัวเล็กๆคนนึงเท่านั้นเองจะทำได้เลอหรือว่าผู้ยิ่งใหญ่ก็แล้วแต่นะคะ ก็ยังรู้สึกว่ามันยาก มันจะออกไปได้ไหม มันจะทำได้ไหม มันจะเป็นไปได้หรือเปล่า กำลังคุ้นคิด กำลังจะหลอมรวมบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองเนี่ยมีอยู่เนี่ย ต้องการการงานที่ออกมาสวยงาม แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเจ๋ง ต้องดี ต้องพิเศษ ให้มันสมบูรณ์แบบที่สุด ต้อง perfect ทุกประการ คุณเป็นอย่างที่ออร่าพูดหรือเปล่าคะ ถ้าคุณเป็นอย่างที่ออร่าพูด ลองฟังออร่าดูนะคะว่าคุณยังมีขาดสิ่งใดและจะเป็นไปได้ไหม สิ่งที่คุณกำลังคิด สิ่งที่คุณกำลังหวงแหนสิ่งที่คุณกำลังจะต้องการเอาความรู้ที่คุณมีอยู่เนี่ยเอาออกมาเนี่ยคุณสามารถจะทำได้หรือไม่ทำได้นะคะ แต่ต้องค่อยๆทำนะคะ เพราะว่าต้องค่อยๆเอาออกมาทีละเล็กทีละน้อย เพื่อที่จะหลอมรวมให้ออกมาเป็นเก้าเหรียญให้จงได้ และบทสรุปเนี่ยนะคะ มันก็สวยงามมากเลย ต่อไปนะคะ ตัวสิ่งที่คาดหวังเก้าเหรียญนะคะ ต้องการให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่ขาดจะทำยังไงบ้าง ขาดได้ไม่เป็นไรเล็กน้อย เรายอมรับได้ แต่ถ้าเกิดว่าตรงไหนที่มันขาดเราพร้อมที่จะเป็นหนึ่งเหรียญคอยเสริมเห็นไหมคะ มันจะขึ้นมาพ้องกับไพ่เลยนะคะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องไม่ขาดในตัวของชาวราศีพิจิกอันนี้ คุณจะอุดจุดบอดจุดโหว่ต่างๆ ได้สมบูรณ์แบบที่สุดเลยละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน ใดก็ตามที่คุณคิดเอาไว้นะคะ เพราะว่าเราต้องอ่านโดยรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะมาบอกว่าอ๋อในกอคิดอย่างนี้ในขอคิดอย่างนั้น มันโดยรวมนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเป็นชาวราศีพิจิกที่กำลังคิดทำอะไรอยู่ที่เป็นสิ่งที่ดีนะคะ มันก็จะประสบความสำเร็จในตัวตนของคุณนั้นๆนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดเนี่ยได้สิบถ้วยมา ตัวสิบถ้วยก็หมายถึงว่าไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดก็แล้วแต่ที่มองแล้วดูว่ามันยากเหลือเกินไม่น่าจะผ่านไปได้ หรือว่ามันจะผ่านได้หรือไม่ในขณะนี้กำลังชั่งใจอยู่ว่าผ่านหรือไม่ผ่านจะได้หรือไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะ มันขึ้นมาแล้วนะคะว่าได้สิบถ้วย ตัวสิบถ้วยเนี่ยยังไงก็ผ่านด้วยความอุดมสมบูรณ์ ด้วยการเจรจา ด้วยการคุย ด้วยการพูด ด้วยการใช้คำพูดที่น่าฟัง แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะประสบความสำเร็จ อนาคตอันใกล้คือแปดเหรียญนะคะ เขาเรียกว่าเราต้องละเมียดละไมกับคำพูดนั้นๆ หรือไม่อีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องทำการบ้านอย่างดี หรือไม่ก็ใส่ใจแล้วก็ใส่รายละเอียดในแปดเหรียญเนี่ยลงไปในแปดเหรียญของแต่ละคนการงานนั้นๆของแต่ละคนอาชีพของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะพูดโดยรวมให้คุณได้ฟังกันนะคะแล้วคุณก็ลองเอาไปดูว่าในแปดเหรียญของคุณเนี่ยมีอะไรที่จะต้องเร่งทำหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะต้องใส่ความรู้เข้าไป ใส่ความรอบคอบเข้าไป ใส่ประสบการณ์ของตัวคุณเข้าไป มันจะประสบความสำเร็จสุดท้ายนะคะ เป็นบทสรุปได้เด็กเหรียญมา คุณจะยื่นแต่สิ่งที่มีค่าให้กับคนที่คุณเลือกเฟ้นมาแล้ว และสิ่งที่มีค่านั้นๆ คุณก็จะนำออกออกไปให้ประชาชนหรือผู้ร่วมงานของคุณหรือบริษัทต่างๆของคุณเนี่ยได้ดูและได้พิจารณาและได้ร่วมกันกระทำและได้ร่วมกันสร้าง ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือคำพูดนะคะ แต่ในเนี้ยมันเกี่ยวกับเรื่องการเจรจานะคะ มันเป็นเรื่องของการขัดเกลาและทำให้ดีขึ้นนะคะเราจะไม่ระบุลงไปนะคะ ว่าการงานนั้นคืออะไรมันต้องมีแบบไหนยังไง เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ชาวราศีพิจิกกำลังคิดและกำลังที่จะพัฒนาแล้วก็กำลังที่จะนำเอาออกมาเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จแต่ต้องผ่านการกลั่นกรองก่อนนะคะ แล้วคุณจะได้สิบถ้วยมา นั่นหมายถึงว่าคำพูดที่สวยงามและเป็นจริง และในคำพูดที่สวยงามก็ไม่ได้ซ่อนมีดไว้นะคะ เพราะว่าไม่มีอันตรายเลยในชาวราศีพิจิกที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่ในขณะนี้นะคะ มันจะเป็นจริงและมันจะเกิดขึ้นอย่างที่คุณคิดไม่ถึงเลยทีเดียวค่ะ ว่าการเจรจาอย่างเงี้ยทำการบ้านมาดีแบบเนี้ยแล้วเรายื่นให้เขาแบบเนี้ยทีละเหรียญทีละเหรียญเนี่ยมันจะได้เกินคาดแบบนี้เลยเหรอใช่ค่ะ มันจะได้เกินคาดจากการนึกการคิดและเราไม่มีจิตที่จะแทงข้างหลังใครนะคะ เพราะฉะนั้นในชาวราศีพิจิกเดี๋ยวออร่าเนี่ยจะขอพรพี่นางฟ้าให้กับชาวราศีพิจิกด้วยนะคะ ว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยจะได้พรใดบ้างนะที่พี่นางฟ้าเนี่ยจะมอบให้นะคะ พี่นางฟ้าก็ให้พรชาวราศีพิจิกนะคะ ว่าตัวใบที่หนึ่งเนี่ยนะคะ เป็นการหยุดนั่นหมายความว่าอย่าทำอะไรผลีผลาม ให้หยุดคิดแล้วก็หยุดดู ดูที่ต้นแบบ ดูที่อดีตว่าอะไรมันเกิดขึ้นแบบไหน แล้วนำสิ่งที่เป็นต้นแบบดีๆ นั้นนำมาขยายแล้วนำมาสู่ ผู้ที่ยังไร้ซึ่งปัญญาหรือความคิดค่อยๆใส่ ค่อยๆบอก ค่อยๆกล่าวไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็แล้วแต่ เราทำสิ่งที่ดี สิ่งที่ถูกต้อง นำสิ่งที่เป็นต้นแบบความเงียบสงบ แล้วก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อย และสันติภาพนั้นจะเกิดขึ้นกับคุณด้วยการโบยบินไปได้ทุกทิศทุกทาง พร้อมกับชัยชนะทุกๆประการเลยนะคะ ในชาวราศีพิจิกสำหรับคนทำดีเท่านั้นนะคะ ออร่าจึงเน้นเสมอๆเลยว่าการวิเคราะห์ไพ่ของออร่าเนี่ยจะเป็นการอ่านไพ่ให้กับคนที่ดี แต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ดีเนี่ยบังเอิญนะคะ เข้ามารับชมแล้วก็นำสิ่งที่มันตรงกันข้ามเนี่ยเอาไปใช้ คุณต้องรับผลกรรมนั้นมันให้ได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดก็แล้วแต่ เพราะไพ่เนี่ยบอก ชี้ช่องไว้สำหรับคนที่เขาทำดี เพื่อที่เขาจะได้นำสิ่งที่ดีๆเนี่ยไปบอกกับครอบครัวเขา แล้วก็ไปบอกลูกน้องหรือว่าคนในบริษัท หรือว่าคนในองค์กรนั้นๆ เพื่อที่จะให้หูตาเนี่ยมันสว่างขึ้น แล้วจะได้ใช้ชีวิตได้เป็นสุข ไม่เป็นเหยื่อของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นคำใดในคลิปถ้าไม่สุภาพเนี่ยเราต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดสมัครสมาชิก เพื่อเป็นกำลังใจให้กับออร่าทาโร่ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณชาวราศีพิจิกเป็นอย่างสูงค่ะ